ยังมีเสียง ก็ได้คุยกับโยม หมดเสียงเมื่อไรก็ไม่ได้คุย แต่หลวงพ่อก็คุย ไม่มีอะไรคุย มีแต่ธรรมะคุย ไม่รู้โยมจะชอบหรือไม่ชอบ <laughs> ธรรมะนี่มันเหมือนยา <coughs> หลวงพ่อคือต้องฉัน เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไร หมอให้มาตั้งสิบห้าเม็ด ทานไป <coughs> เรือ ร่างกายเรานี่ก็เปรียบเหมือนกับเรือ มันทะลุ มันผุ มันต้องปะ ปะตรงนั้นปะตรงนี้ไม่ปะเดี๋ยวเรือมันรั่ว รั่วก็จม แต่อยู่มาได้เก้าสิบหกปี เก้าสิบห้าเต็มเมื่อเดือนมกรา มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา มาหกเดือนแล้วมาสี่เดือนแล้ว มกรา กุมภามีนาเมษาพฤษภา ห้าเดือนแล้ว ก็หมายความว่าเก้าสิบห้าปีกับห้าเดือน หลวงพ่อก็เลยบวกซะเลยเป็นเก้าสิบหกไม่มีใครว่าอะไร เพื่อนกัน รุ่นน้องรุ่นอะไรก็ตายกันไปเกือบหมดแล้ว แต่หลวงพ่อก็ยังอยู่ได้ อยู่ได้ไม่ใช่อยู่ธรรมดา สี่สิบเก้าวันพาพระเดินจงกรมนั่งสมาธิวันละ วันละสี่ชั่วโมง ตอนเช้าสองชั่วโมง ตอนบ่ายสองชั่วโมงเป็นสี่ชั่วโมง ทำวัดเช้า สามสิบนาที ทำวัดเย็นสามสิบนาที เป็นอันว่าวันหนึ่งเนี่ย ทำหน้าที่ห้าชั่วโมง สิบวัน ห้าสิบ สี่สิบเก้าวันก็ตีสว่าห้าสิบวัน สี่ร้อยกว่าชั่วโมง ทำได้เหมือนกันแต่ว่า ทำได้ด้วยความ มานะ ความตั้งใจ เห็นพระท่านมากัน ร้อยยี่สิบวัด สิบประเทศประเทศเราประเทศเวียดนามประเทศกัมพูชา อินโดนีเซีย อเมริกามากัน แล้วก็เป็นพระ ครูสอนสมาธินี่สอนพระ สอนโยมมาเขาเรียกว่าครูสมาธิ และครูสมาธินั้น สอนโยมมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาจนกระทั่งถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิบแปดปี สิบแปดปีนี่สอนโยม <coughs> ให้เก่งกว่าพระ พระมัวแต่คลำอยู่ ตื้นๆโยมไปไกลแล้ว สิบแปดปีนี่ไปไกลนะ โยมเป็นอาจารย์หนึ่งหลายหมื่นหลายหมื่นนะ แต่ก่อนไม่เคยมีมีแต่พระเป็นอาจารย์ ตอนนี้โยมเป็นอาจารย์ อยู่ที่นี่เป็นอาจารย์ตั้งเยอะ นะ ว่าอยู่ เป็นได้ยังไง ก็เพราะว่าหลวงพ่อมีตำราดี ตำรานี้เขาหวงกันนะ พระอาจารย์นี่เขาหวงกัน เขาไม่สอนโยม ทีนี้หลวงพ่อไม่หวง หลวงพ่อได้ตำรานี้มาแล้วเอาเลย ไม่รอช้าแล้ว ใครไม่ทำหลวงพ่อทำ พอทำสิบแปดปีเลย อาจารย์ทีนี้พระเขาก็มาคอมเพลน ว่าพระบอกว่าหลวงพ่อ สอนแต่โยมไม่สอนพระ หลวงพ่อบอกว่า ก็ก็สอนแล้วพระนะไม่ใช่ไม่สอน สอนแล้วก็สึกหนีหลวงพ่อหมด หลวงพ่อก็ไม่เอาแล้วเอาโยมเดียวโยมสึกไม่ได้ โยมก็โยมก็ยังเป็นอาจารย์ได้เต็มที่ ไปหมดนะทั่วประเทศเวลาเนี่ย ไปสอนหมดเลย ตั้งแต่สถาบันชั้นสูงสุดของ คือสถาบันพระปกเกล้ามหาวิทยาลัย ที่ไหนสอนได้หมด แสดงว่าลูกศิษย์หลวงพ่อนี่เก่งนะดู ไม่ใช่สอนธรรมดานะสอนแล้วยอมรับ ที่ว่ายอมรับนี่ไม่ใช่ว่า ยอมรับแบบ ไม่มีหลักฐานมีหลักฐาน เขาจะเวลาที่เขาเรียนจบแล้วเนี่ย เขาจะให้ทุกคนนี่ก็แสดงความรู้สึก แสดงความรู้สึกเนี่ยไม่ให้แสดงปากพูดเฉยๆมันหายไปเขียนเป็นตัวหนังสือเลย เป็นเล่มเลย ส่งไปให้หลวงพ่ออ่านที่แคนาดาโอ้โหตื่นเต้น นะพวกโยมได้ขนาดนี้แล้ว แสดงว่า พวกโยมนี่หัวดีๆกันเยอะ แล้วทีนี้ ไม่ใช่สอนแต่เฉพาะเมืองไทยสอนเมืองนอก ไปสอนอเมริกาก็เอาคนไทยที่จบสมาธิเนี่ย ไปสอนที่อเมริกาที่ดัลลัสที่ ฮิวสตันที่ ลอสแอนเจลิส ไปสอน ไปสอนก็โอ้โหตื่นเต้นกันใหญ่ ทีนี้พระก็ คอมเพลนมาว่าหลวงพ่อ สอนแต่โยมพระไม่สอนหลวงพ่อก็เลย เอาจะสอนก็พ่อก็เอาแต่หลวงพ่อกำหนดโยมเนี่ย กำหนดหกเดือน โยมจบมันจะได้เป็นครูใช่ไหม พระนี่ท่านมี มีเวลาว่าง พระโยมนี่จะสอนได้เฉพาะวันละหนึ่งชั่วโมง นั่งสมาธิสามสิบเดินจงกรมสามสิบ ได้วันละหนึ่งชั่วโมง แล้วพระเอาสักวันละสี่ชั่วโมง ก็เลย ได้กำไร เอาสี่สิบเก้าวันจบโอ้โหพระดีใจใหญ่ ตอนนี้พระสอนโยมกลับคืนได้แล้ว แต่ก็ยัง ยังให้ไม่หมดยัง เหลือไว้หน่อย เหลือไว้ให้โยม ให้โยมพิเศษ เพราะฉะนั้น ปีหน้าห้าเก้าเนี่ย จะสอนให้คลาสแล้ว สอนโยมนะ เฉพาะให้คลาสในสอนโยม ใช้เวลาไม่นานละ สองเดือนสองเดือน ไม่ต้องถึงหกเดือนสองเดือนจบ อย่างไรก็ตาม คนเราเกิดมาแล้วเนี่ย เกิดมาทำไม รู้สึกว่าเกิดมาแล้วก็รับประทานอาหาร รับประทานอาหารแล้วก็ถ่าย ถ่ายแล้วก็รับประทานอาหารแล้วก็ถ่ายก็อยู่อย่างเงี้ย เจ็ดสิบปีแปดสิบปีก็อยู่อย่างเก่า หลวงพ่อก็ให้เอาธรรมะเนี่ย เพื่อเป็น เครื่อง พัฒนา ตัวของเรา ให้ สูงขึ้น ก็คือการทำสมาธิ การทำสมาธิ ก็ง่าย เพราะว่า หลวงพ่อได้เคล็ดลับมาหมดแล้ว ก็มาสอนให้โยมโยมก็ นั่งสมาธิกัน พอนั่งสมาธิแล้วจิตมันรวม ทำไมจิตถึงรวมเพราะว่าพอเวลา เราเริ่มนั่งสมาธินี่เราก็เราเริ่มนึกพุทโธ พอเราเริ่มนึกพุทโธแล้ว อารมณ์ที่มันมีเยอะๆเนี่ยมันจะหายไปมันเหลือแต่ พุทโธอันเดียว ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจิตมันก็เป็นสมาธิ พอจิตเป็นสมาธิได้แล้วเนี่ยมันก็ผลิตพลังจิตขึ้น ทีนี้การผลิตพลังจิตนี่ เป็นตัวแปรที่มีความสำคัญว่าเราจะได้ พัฒนาตัวเรานี่ให้มีความ โดดเด่นขึ้นอย่างไรบ้าง ใครก็ได้เป็นพระก็ ผลิตพลังจิตได้เป็นโยมก็ผลิตพลังจิตได้ พลังจิตนี่จะเป็นส่วนกลางใครจะได้มากกว่ากัน ก็สุดแล้วแต่ความพยายาม อย่างน้อยที่สุดถ้าเราไม่ได้เลยเนี่ยวันหนึ่งห้านาทีไม่ควรพลาด ห้านาทีนะเอาเสียห้านาทีก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้เสียเลย เมื่อไม่ได้เสียเลยเนี่ยวันหนึ่งเราก็เสียเวลาเปล่า ร่วมไปวันหนึ่งมันมันไม่ใช่เสียเวลาเปล่า วันหนึ่งมันล่วงไปนี่มันกิน มันกินชีวิตเราไปวันหนึ่งแล้ว สองวันก็กินไปแล้วสามวันก็กินไปแล้ว เป็นเดือนเป็นปีมันก็ชีวิตเราสั้นลงสั้นลง อย่างนี้ เพราะฉะนั้นในวันหนึ่งคืนหนึ่งนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนว่า อย่าพากันประมาทเลย จงพากัน มีความไม่ประมาทเถิด ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน พระองค์ได้สั่งคำนี้ไว้ว่า อมันตยามิโวภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะบอกแก่เธอทั้งหลายว่า ความไม่ประมาทคือหนทางไม่ตาย เออความไม่ประมาทคือหนทางไม่ตาย ความประมาทคือหนทางที่มันตาย ตายก็คือว่าเราไม่ได้พัฒนาตัวของเรา ให้สูงขึ้น เพราะเรามีโอกาสไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาส เรามีโอกาสอยู่แต่เราทิ้งโอกาสไปเท่านั้น เมื่อเราสร้างคุณธรรมอันนี้มากขึ้นเนี่ย คุณธรรมเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ ทำให้โดดเด่น ถ้าคุณธรรมด้อยก็มันไม่โดดเด่น ถ้าคุณมีคุณธรรมเนี่ยทำให้คนเราโดดเด่น เมื่อเป็นเช่นนั้น เราจะไปทิ้งเวลาให้มันเสียประโยชน์ไปทำไม เราก็ต้องเอาเวลาพวกนี้มาทำประโยชน์ บางที พระเขามีโอกาสมีเวลาเยอะแต่เขาก็ไม่ทำก็มี บางทีโยมมีโอกาสเยอะโยมทำก็มี โยมทำโยมก็ได้พระทำพระก็ได้ พลังจิตนี่ไม่ได้มีใครทำให้ใครได้ นอกจากเราทำขึ้นมาเอง ทีนี้เมื่อทำขึ้นมาแล้วพัฒนาขึ้นมาแล้ว อย่างที่เรากราบเนี่ย เรากราบไหว้พระพุทธเนี่ยเราไม่ได้กราบอิฐกราบทอง เหลือง กับ ปูนซีเมนต์ เรากราบคุณธรรม อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาเราพูด พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ไกลจากกิเลสข้าพเจ้ากราบไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ถ้าไม่หมดกิเลสเราไม่ได้ไหว้เราไหว้องค์ที่ท่านหมดกิเลส สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้าควรนมัสการกราบไหว้พระธรรมนั้นที่ปฏิบัติดี ที่ตรัสดีแล้ว ถ้าเป็นธรรมะที่ตรัสไม่ดีเราก็ไม่ได้ไหว้เราไม่ได้ไหว้ตัวหนังสือ เราไม่ได้ไหว้สมุด ตัว เป็นเล่มเราไม่ได้ไหว้คัมภีร์ แต่ว่าเราละไหว้คุณธรรมที่ว่าพระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นตรัสดีแล้ว ถ้าตรัสเก้เราไม่ได้เอาถ้าตรัสดีเราเอา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ข้าพเจ้าขอนอบน้อมกราบไหว้พระสงฆ์นั้น ผู้ที่ปฏิบัติไม่ดีเราไม่ได้ไหว้ บางทีอยู่ต่อหน้าของเราเราก็ไม่ได้เราไหว้ท่านผู้ปฏิบัติดี เราถึงได้กล่าวสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ เพราะฉะนั้น ความดีต่างๆนี่เกิดจากคุณธรรม ไม่ใช่เกิดจากการที่แต่งตั้ง หรือไม่ไม่เกิดขึ้นแบบโดยยศถาบรรดาศักดิ์ หรือว่าเกิดขึ้นมาด้วยการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งแต่เกิดมาด้วยคุณธรรม หลวงปู่แหวนตั้งแต่เมื่อท่านมีชีวิตอยู่ ท่านอยู่ดอยแม่ปัง ดอยแม่ปังจากกรุงเทพไปนี่ตั้งแปดร้อยกิโล แล้วโยมทำไมไปกันแน่นวัด เพราะว่าท่านมีคุณธรรม ไปกราบไหว้คุณธรรมของท่าน เวลานี้หลวงปู่แหวนได้มรณภาพไปแล้ว สุปฏิปันโนไม่มีดอยแม่ปังก็รกไปยาคา ไม่มีใครไป อย่างนี้เพราะฉะนั้นโยมทำถูกแล้วว่า กราบไหว้นี่เรากราบไหว้คุณธรรม ทีนี้คุณธรรมอันนี้ไม่ใช่ว่าแต่ว่าหลวงปู่แหวนทำได้ หรือหลวงปู่เทศทำได้แต่เราก็ทำได้เหมือนกัน เราทุกคนก็ทำได้คุณธรรมอันนี้เราปฏิบัติได้ ตอนเช้าเรากราบไหว้ พระพุทธเจ้าพระอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ เราก็กราบไหว้พระธรรมสวากขาโตภควตาสมโมธัมมังนัมสสามิ เราก็กราบไหว้พระสงฆ์สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสังฆังนามามิพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนี้ แล้วการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นนะเมื่อมากขึ้นแล้วมันก็กลายเป็นคุณธรรม เหมือนอย่างโยมก็เหมือนกันทำสมาธิหนึ่งทีสองทียังมันไม่เท่าไหร่ พอทำไปสิบทียี่สิบทีไปเกือบเป็นร้อยที มีความหมายกันแล้ว แต่เรามีความหมายเป็นคุณธรรมก็เรียกว่า คุณธรรมนี้ประเสริฐด้วยเหตุนี้ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเป็นของดีเป็นของวิเศษ นับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลกสวัสดี